สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องข้อยทุกคน เอา คืนนี้ก็เป็นคืนข้ามปีนะพี่น้อง ข้อยก็ถ่ายกลางคืนคือเก่าแล้วพี่น้อง ไปกินรับลมอยู่คันแทนาก่อน ในบ้านก็มีหมอลำ หมอลำซิ่ง กินกันสนั่นอยู่บ้านข้อย พี่น้องเอ้ย กลางคืนย่างมาทางคันแทนา ใส่ตาที่สามเอา <laughs> ใส่ความสามารถพิเศษย่างมา ข้อยก็ฝึกเรียนอยู่ศิริราช คอร์ส 7 มื้อ เพื่อช่วยเหลือตัวเอง บ้านทางเทิงบ้านทางพุ้นเนาะ ก็มีหมอลำ โอ้ หมอลำหลายหมู่บ้าน บ้านเบิ้ล ปทุมราชก็จ้างหมอลำมาให้เบิ่งคือกัน บ้านข้อยติด บ่ติดดอก ใกล้ๆ กันนะ 2 กิโล ติดบ้านนักร้องดังเนาะ เบิ้ล ปทุมราช อากาศพอดีพอดีพี่น้อง คืนนี้คืนข้ามปี คืนเคาท์ดาวน์เนาะ ข้อยใส่แฟลชถ่ายคือเก่าเด้อพี่น้อง เห็นส่ำเห็นเนาะ <laughs> แต่ว่าเขาบ่เห็นดอก พวกเจ้าไปเบิ่งเอาโลด เสียงธรรมชาติกลางคืนเนาะ เคาท์ดาวน์ เขาก็ไป บ่แม่นเข้าดอก ไปกินยำมาละในหมู่บ้าน เฮ็ดยำกินกันเนาะ ญาติพี่น้อง กินแล้วก็ออกมา ปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ สิ่งใดที่บ่ดีก็ให้มันผ่านพ้นไปในปีเก่า ปีหน้าก็ให้พบแต่สิ่งดีๆ เนาะทุกคน หันซ้ายก็ดี หันขวาก็ดี เดินหน้าก็ดี ถอยหลังก็ดีเนาะพี่น้อง อย่าให้มีอุปสรรคใดๆ เนาะ มากีดขวางพวกเจ้าทุกๆ คนล่ะ เฮ็ดหยังก็ให้ราบรื่นไปเบิดเนาะพี่น้อง หนี้สินมีไสก็ขอให้ผ่อนคลายไป บ่ให้ติดขัด ทุกคนก็หวังแต่พ้อแต่ความสุข ความเจริญ ความรวยเนาะพี่น้อง มีทรัพย์มีสินเป็นของเจ้าของเท่านั้นแหละเนาะพี่น้อง ชีวิตมนุษย์เนาะ เกิดมาชาติเดียว เฮ็ดในตอนที่ยังมีโอกาสเนาะ ดีตอนบ่มีโอกาสเฮ็ดแล้วมันสิยาก <laughs> มันสิเฮ็ดบ่เป็น <laughs> มันสิบ่มีโอกาสนั้นหลงเหลือ อากาศดีดีตอนนี้พี่น้อง <coughs> เย็นไหม บ่ย่างไปไสดอก อยู่หม่องเก่านั่นแหละ มันสิตกคันแทนา ถ่ายกลางคืนคือเก่าเด้อพี่น้อง มันสิแม่นเคาท์ดาวน์เนาะ <laughs> คืนข้ามปีคือเพิ่นว่านั่นเนาะ เย็นอีหลีพี่น้อง พออยากเอาสาดมาปูนอนอยู่นี่แหละ เต็นท์ก็มีอยู่ ได้ฟีล แต่ว่ามันสิอันนั้นเนาะ กลางคืนนี่สิงูมันออกมา งูแหน่ แมงป่องแหน่ เอ้ย สัตว์มีพิษ แต่ก็บ่หลายดอก แต่ว่ามันก็มีหั้นนะ ไฮ่นาเนาะ มันก็ต้องมีแหละ ไฮ่นาธรรมชาติบ้านเฮา พู้น เสียงเพลงอยู่ทางอัน บ้านโคกพระวินัยดีพู้น แต่กี้เวลามีหมอลำเนาะ เวลาเบิ้ลเอามานะ บ่พลาดจักเทื่อละข้อยก็ได้ เบิ้ลจ้างมาให้เบิ่งเนาะ ให้ไทบ้านเบิ่ง มีชุดหนึ่งมันหลายหลาย คอนเสิร์ตใหญ่นะ เธอจ้างมาแบบแพงเลย นักร้องมาเต็ม เขาตีกันแล้วบาดพี่น้องเอ้ย เธอก็เลยยุติการเอามาเลย <laughs> มีแต่จ้างมาวงหมอลำเดี่ยวๆ คุมื้อนี้ <laughs> หมอลำซิ่งวงหนึ่งก็จบเลย เอาเสียงพวกหมาข้อยไปไสเบิดแล้ว คือบ่ได้ยินเสียง ว่าหั้นคือจั่งเห่ารอบทิศทางอยู่ <coughs> เห่าเบิดมื้อเบิดเว็น ลืมไปเบิ่งหมอลำบ่หมา โทรศัพท์ก็โอเคดอก ถ่ายกลางคืนเนาะ ถ่ายกลางเว็นถืกแดดแหน่ โอ้ย ฮ้อนขึ้นมาโลด โทรศัพท์ก็ได้ มีแต่ตอเฟียงเด้อพี่น้อง อีกประมาณช่วงเมษาหรือพฤษภามันก็เรียบลงแล้วเนาะ หน้าร้อนมันสิเรียบ มันล้มลงราบไปนำดินนั่นน่ะ ฝากกดติดตามช่องข้อยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ติดตามข้อย 30 กว่าคนหนึ่ง <laughs> อยากลองเฮ็ดเบิ่งคือเขาเจ้าหั้นนะ มันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง คนปกติกับคนบ่ปกติเฮ็ด <laughs> พู้น บ่อนเคาท์ดาวน์ทางพู้น จุดพลุแล้ว เดี๋ยวสิมีคลิปมาเล่าประวัติเนาะพี่น้อง การเป็นมาแล้วก็แนะนำโตเนาะพี่น้อง บ่แม่นคนดังดอก แต่ว่าก็อยากเฮ็ดซื่อๆนะ เฮ็ดเก็บไว้เป็นความทรงจำในยูทูบช่องของเราเนาะพี่น้อง บัดหาเฒ่าไปกว่านี้ เราเฮ็ดบ่ได้ เราย้อนฟัง ย้อนให้ลูกให้หลานเบิ่งซี้นะเนาะ โอ้ จั่งซี้ เจ้าคือเฮ็ดเป็น เพิ่นสิว่าเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คูหนองสาข้อย ช่วงหน้าร้อนจั่งสิขึ้นไปอยู่ทางคูหนองสา ย่างไปเอง มันก็เย็น มันสูงกว่าพื้นนาหน่อย ประมาณเมตรหนึ่งเนาะ เมตร 2 เมตรเนาะ ลมมันก็พัดมาก็ซ่อยบรรเทาความร้อนได้นะ ยามหน้าร้อน โอ้ ปีนี้มันร้อนแฮงเด้ปีนี้พี่น้อง ข้อยก็เอาเสื้อไปซุบน้ำมาใส่ไว้เนาะ <laughs> แห้งคาคิงเลย มันร้อนแฮงหลาย เอ้า ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง อยากลองถ่ายกลางคืนอีกเบิ่งซื่อๆ ฟังเสียงธรรมชาติ ก็มารับลมอยู่คันแทนาเนาะ ย่างมาผู้เดียว ย่างกลับก่อน จักก่อนก็ปิดคลิปแล้วพี่น้อง มันสิยาวเกินไป ฮกๆ ดอกแถวนี้ แต่ว่าคันเห็นแสงพวกงูพวกนั้นก็บ่สน มันก็บ่มักคือกันดอก หญ้าคาแห้งพี่น้อง เอามาไว้สานเฮ็ดหลังคาเถียงนาหรือเฮือนหรืออันนี้เนาะ อันเฮือนฮกๆ เด้อพี่น้อง แม่ข้อยว่าเด้อล่ะ ข้อยก็ตอมาเด้อ เอาไม้ตอมา เอา ปิดคลิปอยู่หน้าบ้าน Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่เนาะพี่น้อง ต้อนรับเข้าปี 2567 พบแต่สิ่งดีๆ กันทุกคนเนาะทุกคน สวัสดีเด้อ